แฟนกูแกดุ แฟนแกสวกนัก เวลาอ้ายแอ๊ดไป ตี้ไหน ตี้บ่ถูกใจ๋แฟน แฟนแกก็ด่า ด่า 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 จ๋นแกบ่ได้ ทำอะละอะหยัง แฟนแกก็ได้รับสามนามว่า เจ้าแม่ซูสีไทเฮาครับ วันนึ่งจะเข้าฤดูฝน ก่อนฝนจะตก ลมจะปั๊ดมา ประตู๋โดน ลมผ่านเสียงดังแอ๊ด แอ๊ด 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 อ้ายแอ๊ดก็ได้ยินเสียง รีบขานตอบอย่างเสียงดัง ครับ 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 กั๋วบ่ได้ผ่อเอาเต๊อะ ลมปั๊ดประตู๋ดังแอ๊ดก็กั๋วครับ คืนนั้นแกมีอารมณ์อยากจะนอนกับแฟนแก กับเมียแก จวนเมียแกนอน เมียแกก็บ่ยอมนอน เมียแกก็เป๋นคนละเอียดมากๆ เงินสหกรณ์หายจากบัญชีไปบาทเดียว ทั้งคืนอ้ายแอ๊ดมิ่งหลับไปบ่ได้ทำได้หยังสักอย่าง ปอตี๋ 5 แกสะดุ้งตื่น เอามือควานมาหาเมียแก หายไปก้า หายไปแล้ว บ่ได้ทำอะหยังสักอย่าง